ในปีพ.ศ. 2488 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง โดยญี่ปุ่นเป็นฝ่ายประกาศยอมแพ้ สถานการณ์โลกกำลังดำเนินไปด้วยดี แต่สถานการณ์ในประเทศไทยกลับทวีความรุนแรงขึ้น เนื่องจากความสัมพันธ์ชาวไทยจีนที่อาศัยอยู่ในย่านเยาวราช ร้าวลึกรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ยาวนานหลายสิบปี เหตุเกิดจากปัญหาที่สะสมมาอย่างต่อเนื่อง ในปีพ.ศ. 2480 สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ใช้นโยบายในการปกครองคนจีนอย่างเข้มงวด ทำให้คนจีนเกิดความคับข้องใจ รู้สึกเหมือนเป็นประชากรชั้นสองของประเทศไทย อีกทั้งในยามสงครามโลกครั้งที่สอง คณะรัฐบาลโดยการนำของจอมพลป.ได้เข้าร่วมสงครามเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ซึ่งกองทัพญี่ปุ่นในไทยได้ทำร้ายชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ทำให้เกิดความชิงชังทหารญี่ปุ่นในชาวจีนอย่างถึงขีดสุด เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของจีน ทำให้ชาวจีนในประเทศไทยที่รู้สึกถูกกดขี่มานาน ลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลไทย ฝ่ายสัมพันธมิตรวางเงื่อนไขให้กองทัพจีนเข้ามาปลดอาวุธทหารญี่ปุ่นในไทย รัฐบาลไทยแก้เกมด้วยการขอให้ทหารญี่ปุ่นยอมวางอาวุธแทนการเข้ามาของกองทัพจีน และยืนยันว่าที่ผ่านมาไทยถูกบังคับให้ลงนามเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น โดยมีขบวนการเสรีไทยคอยช่วยเหลือฝ่ายสัมพันธมิตร เหตุนี้ทำให้ชาวจีนในไทยไม่พอใจต่อท่าทีของรัฐบาล ประกอบกับการยุยงของขบวนการใต้ดินจีน เริ่มมีการปลุกระดมชาตินิยมจีน โดยให้ชาวจีนที่อาศัยอยู่ย่านเยาวราช ราชวงศ์ และสำเพ็ง ปิดร้านค้าประท้วง และประดับธงชาติจีนตลอดเส้นทาง เพื่อแสดงถึงความรักชาติ มีการทำร้ายคนไทยที่ผ่านเข้าไปในย่านชาวจีน จนเกิดเหตุจลาจลที่ต้องใช้กำลังเข้าปราบปราม แต่ก็ไม่สามารถยุติปัญหาลงได้ ซึ่งส่อเค้าลุกลามบานปลาย จนเกือบกลายเป็นสงครามกลางเมือง ในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตประเทศไทย ทรงตัดสินพระราชฤทัยเสด็จเยือนเยาวราช เพื่อพลิกสถานการณ์ความขัดแย้ง ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะทักท้วงเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย แต่พระองค์ทรงยืนยันที่จะเสด็จไป เมื่อชาวจีนย่านสำเพ็งได้ทราบข่าว ต่างมีความปิติยินดี ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่ มีการจัดซุ้มและโต๊ะหมู่บูชา ร่วมกันประดับธงไตรรงค์อย่างสวยงาม จนเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ.
1489 เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของชาวสำเพ็ง ตลอดระยะทาง 3 กิโลเมตร ใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมง โปรดเกล้าให้ชาวจีนได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด มีพระราชดำรัสไต่ถามทุกข์สุขและการทำมาหากิน แสดงออกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ยอมรับและให้เกียรติชาวจีนในประเทศไทย ว่ามีความสำคัญต่อประเทศ ล้นเกล้าทั้งสองไม่ได้เพียงแค่เสด็จเยี่ยมราษฎร แต่ได้ทรงสร้างสะพานแห่งความเข้าใจที่เชื่อมโยงคนไทยและคนจีน นับเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ไทยจีนกลับฟื้นคืน อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาจนถึงปัจจุบัน